คลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าอาจจะน่าจะไม่ไม่ popular แล้วก็คนดูก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นคลิปที่แบบติน่าก็นึกอยู่ดีก็นึกขึ้นได้เนอะแล้วก็อยากที่จะมาพูดนะคะ ก็คือการเป็นผู้หญิงเวลาที่เราทำออนไลน์ หรือว่าเราทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอาจริงๆนะที่รู้สึกว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันโคตรเหมาะกับผู้หญิงอะแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าการทำออนไลน์มันคือเรารู้ว่ามันเป็นอนาคตมันสร้างความมั่นคงให้กับเราได้ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบยังไงอะที่มันสามารถลองผิดลองถูกได้อะเข้าใจว่าเพราะว่าผู้หญิงเราเราจะมีอาการแบบเราไม่กล้าเสี่ยงอะเข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า play to win กับ play not to lose นะคะ play to win คืออะไรคือฉันจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่หรือว่าฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันมาเพื่อชนะโอเคไหมถ้าสมมติว่ามาต่อยมวยหรืออะไรเงี้ยคือแบบว่าลุยอย่างเดียวอะ attack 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 คือลุยอย่างเดียวอะฉันมาเพื่อชนะแต่คนที่ play not to lose เนี่ยคือยังไงคือพยายามที่จะเล่นยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่แพ้ถ้าสมมติว่าเราเล่นให้ตัวเองไม่แพ้เนี่ยเราก็จะมีการ์ดตั้งอยู่ตลอดเวลาเราก็จะคอยหลบตลอดเวลาเราจะไม่กล้าสู้เพราะว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรคือเราไม่อยากแพ้โอเคไหมแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี้ยติน่าก็เป็นติน่าก็เป็นนะก็คือพยายามทำทุกวิถีทางให้ตัวเองไม่ล้มทำให้ตัวเองไม่ร่วงทำให้ตัวเองไม่แพ้แล้วการที่เราคิดแบบนี้เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือเราแพ้ตั้งแต่ตอนที่เราคิดแบบนั้นแหละโอเคไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะชนะ เราเราจะชนะไม่ได้แต่บางทีอ่ะด้วยความที่เป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ <laughs> เข้าใจว่าผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเป็นต้องชนะก็ได้เสมอก็โอเคนะหรือบางทีเราก็ทำไมให้คนอื่นชนะไปเราแพ้เราก็ไม่รู้สึกว่าเราแบบว่าเสียศักดิ์ศรีหรือว่าเสียใจหรือหรือว่าอะไรถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยออนไลน์แม่งโคตรเหมาะโอเคว่าเพราะว่าอะไรเพราะสมมติว่าเราทำอะไรไปเช่นสมมติว่าเราลงคลิปไปแล้วมันไม่ work ลบทิ้งถ้าสมมติว่าเราทำโพสต์ไปแล้วมันไม่ work ลบทิ้งเราทำอะไรไปแล้วเราไม่ชอบลบทิ้งเปลี่ยนเพจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ยังได้โอเคไหมติน่าก็ลองผิดลองถูกมาตลอดเวลาแต่หลายคนอาจจะติดว่าอ๋อติน่าคนนั้นไงครูสอนภาษาติน่าไม่ใช่ครูสอนภาษานะเว้ยเข้าใจว่าจริงๆต้องพูดว่าติน่าไม่ใช่แค่ครูสอนภาษานะเว้ยเข้าใจว่าคือแบบตอนที่ติน่าเริ่มติน่าไม่ได้เริ่มจากการสอนภาษาติน่าเริ่มจากการทำรีวิว iPhone ติน่าเริ่มจากการทำคลิปปัญญาอ่อนคลิปแกล้งแฟนคลิปเล่นกับแฟนคลิปถ่ายในชีวิตประจำวันคลิปสอนเรื่องความรักหรืออะไรเงี้ยอ่ะแล้วค่อยมาภาษาเพราะว่าภาษาเสร็จปุ๊บอ่ะปังมันสามารถสร้างรายได้ได้ติน่าก็เกาะเนี่ยเกาะเนี้ยเกาะเนี้ยหากิน เข้าใจว่าแล้วพอทำไปสักพักหนึ่งทำไปทำไปนานๆเนี่ยก็เริ่มเบื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตคนเราอะ มันเปลี่ยนงานได้ตลอดอะเข้าใจป่ะหลายๆคนน่ะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่อะบางทีเปลี่ยนปีต่อปีเลยนะโอ้เปลี่ยนงานปีต่อปีต่อปีต่อปีเลยหรือบางคนเนี่ยลองคิดย้อนกลับไปดูดิว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะเราทำงานเดิมอยู่หรือเปล่าเออเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะหรือห้าปีที่แล้วอะเราทำงานเดิมอยู่หรือเปล่า บางคนอาจจะทำงานเดิมมา ยี่สิบสามสิบ ปีอ่ะก็เป็นไปได้ แต่ตอนเนี้ยหาได้น้อยเหลือน้อยแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าอายุของบริษัทหรืออายุขององค์กรหรืออะไรเงี้ยบางทีก็สั้นลงด้วยวิกฤตเศรษฐกิจด้วยความที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยการที่เรามาทำออนไลน์เว้ยคือมันแบบว่ามันมันเริ่มง่ายใครก็สามารถทำได้มันลองผิดลองถูกได้และเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดเราถึงสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ไม่จำเป็นลูกศิษย์ติน่าบางคนสร้างได้เดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นคือเขาก็รู้สึกโอเคเขาก็รู้สึก happy แต่ก็จริงว่ามันก็จะมีลูกศิษย์บางคนที่แบบว่าสร้างได้แบบว่าเป็นหลักล้านต่อปีหลายแสนต่อเดือนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีแต่ว่าถามว่าถ้าสมมติว่าเราพอใจที่ว่าเฮ้ยสามหมื่นต่อเดือนแล้วเราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอะเราโอเคป่ะล่ะ โอเคไหมจริงๆอะมันแบบแค่นี้เองอะเราไม่จำเป็นที่แบบว่ายังไงอะสมมติว่าแบบสมมติว่าติน่าแบบว่าขายคอร์สติน่าบอกว่าอู้เรานะสามารถสร้างเงินได้หลักล้านต่อปีหรือว่าอะไรเงี้ยหรือเป็นหลักสิบล้านหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราจะต้องเก่งถึงขนาดไหนว่าถึงจะได้แบบถึงขนาดนั้นน่ะหรืออะไรเงี้ยจริงๆไม่จำเป็นลองคิดดูดิว่าถ้าสมมติว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งมากแต่เราได้เดือนละหมื่นเพิ่มขึ้นมาเดือนละสองหมื่นสามหมื่นหรืออะไรเงี้ยเอาปะล่ะติน่าถามแค่นั้นเลยเอาปะล่ะ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่การทำออนไลน์เหมาะกับผู้หญิงมากเนี่ยคืออะไรคือการทำออนไลน์แล้วให้มันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะมันคือการทำคลิปหรือไม่ก็ทำไลฟ์โอเคไหมแล้วเวลาทำคลิปหรือทำไลฟ์หรืออะไรเงี้ยบางทีเป็นผู้หญิงเนี่ยมันน่าดูกว่า <laughs> มันน่าดูกว่าแล้วเราก็อะไรเราจะ connect กับคนดูได้ได้มากกว่าผู้ชายเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้หญิงอ่ะจะค่อนข้างเปิดใจเราจะแชร์อารมณ์เราแชร์ความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยเราจะ connect กับคนได้ง่ายเราจะไม่แบบว่ายังไงไม่มีแบบอีโก้เยอะหรืออะไรเงี้ยแบบบางทีผู้ชายมันจะแม่งแบบมันจะต้องแบบมันต้องดู cool มันต้องดูแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าว่าเราเป็นผู้หญิงอ่ะเรามีข้อได้เปรียบเยอะมากนะคะติน่าเนี่ยทำธุรกิจมาใช่ไหมติน่าก็เห็นแหละว่าส่วนใหญ่คนที่เป็น ซี อี โอ หรือว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่ในไทยนะแบบระดับโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายถูกไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแต่ข้อดีของการเป็นผู้หญิงคืออะไรรู้ไหมคืออย่างติน่าติน่าอย่างอย่างติน่าตอนนี้ติน่าไปอยู่ในกลุ่ม Dragon หนึ่งร้อย นะคะก็คือเขาก็จะรวมพวกแบบเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยที่สร้างเงินได้หลักล้านต่อปีอะไรเงี้ยเอาไว้แล้วเราก็จะมาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดูว่าโอเคธุรกิจหรือว่าแนวทางเศรษฐกิจโลกหรืออะไรเงี้ยเป็นยังไงไปยังไงนะคะ ติน่าก็ดูแล้วในกลุ่มเนี่ยติน่าเป็นผู้หญิงถูกปะข้อดีของการเป็นผู้หญิงคืออะไรรู้ไหมคือไม่มีใครมองว่าติน่าเป็นคู่แข่งเขาไม่มีใครมองว่าติน่าเป็นคู่แข่งเขาแล้วเขาเนี่ยอยากที่จะช่วยติน่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าสามารถที่จะมาติน่าสามารถที่จะเป็นม้ามืดอะเข้าใจว่าเป็นม้ามืดอะคือแบบทุกคนเนี่ยมันก็เหมือนจะแข่งกันแหละแต่ว่าด้วยความที่ติน่าเป็นผู้หญิงอะคนเขาก็จะมองว่ามันไม่ใช่คู่แข่งอะหรือบางทีมองว่าอ่อนแอด้วยซ้ำไปติน่ารู้สึกไอ้นี่นะสำหรับติน่าติน่าโอเคมองเลยมองว่าฉันอ่อนแอมองเลยแต่ว่าฉันเนี่ยจริงๆม้ามืดนะม้ามืดนะเว้ย เข้าใจว่านี่คือข้อดีผู้หญิงอะโคตรมีข้อดีโคตรเยอะอะโดยเฉพาะแบบผู้หญิงในยุคเนี้ยโอเคป่ะโดยเฉพาะผู้หญิงในยุคเนี้ยเพราะฉะนั้นนะถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้เรื่องการทำออนไลน์กับติน่านะแบบวิธีการแบบผู้หญิงผู้หญิงอะแบบวิธีการที่แบบเราสามารถชนะได้ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าว่าเรากำลังมาหรือว่าเราเป็นม้ามืดมาหรืออะไรเงี้ยนะคะมันคือคอร์ส Business Diva นะคะ Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์นะคะแล้วเราก็จะเริ่มซีซั่นหกกันเร็วๆนี้แล้วนะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะนี่เปิดเป็นรุ่นที่หกแล้วนะโอเคไหมเปิดเป็นรุ่นที่หกแล้วนะคะสำหรับดีว่านะก็จะมีหลายคนที่น่าภูมิใจมากนะคะที่เขามาเรียนแล้วเขาประสบความสำเร็จอย่างรุ่นที่สองเนี่ยมีสองคนเลยนะที่ประสบความสำเร็จนะคะก็จะมีน้องเนยนะคะน้องเนยจาก ซี ที Clockwise เนี่ยมาเรียนดีว่ารุ่นสองกับติน่าสามารถสร้างเงินกลับไปได้หนึ่งล้านแล้วหรือไม่ว่าจะเป็นน้องซินนะคะน้องซินเนี่ยก็ทำออนไลน์นะคะชื่อเพจครูพี่ซินเนี่ยสามารถสร้างเงินได้ ห้าแสน กว่าแล้วจากที่มาเรียนกับติน่านะแล้วก็ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องเก่งที่สุดไหมโอ้มีลูกศิษย์ของติน่าหลายคนที่เขาสร้างเงินได้เดือนหลักหมื่นหรืออะไรเงี้ยแล้วเขา happy มีความสุขอย่างน้อยเขาสามารถที่จะมีรายได้เป็นของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้มั่นคงในระดับหนึ่งไม่ได้มีรายได้ช่องทางเดียวโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนกับติน่านะมาคอร์สนี้ Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์ถ้าใครสนใจอยากเรียนนะก็ add ไลน์มานะคะ at tinavocab โอเคไหม at tinavocab นะแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ